มึงจะเอาสติ๊กเกอร์มาติดทําไมรถมึงสีขาวงว่ารถคันนี้สีดํามึงเอามาติดทําไมมึงคิดว่าอะไรเจ้ากรรมในเวรโง่หรือว่าอะไรรถสีนี้ไม่ถูกฉลกกับมึงแต่มึงชอบอะมึงจะเอาหมอดูหรือเอาที่มึงชอบทักแล้วช่วยช่วยส่งไหมช่วยผ่อนไหมก็มึงก็ไม่ได้ช่วยผ่อนมึงจะไปติดทําไมติดเพื่ออะไรอ๋อหลอกตัวเองให้สบายใจเออ งานนี้เรียกว่าจัดเต็มคาราเบลนะครับลบล้างความเชื่อไปเลยนะครับสำหรับคุณแพรรี่ไพรวันนะครับพูดถึงการดูเลิกเพื่อออกรถดูเลิกหรือว่าดูเงินในกระเป๋านะดูเงินดาวหรือว่าดูเงินปอดคำพูดคำจาแต่ละคำเนี่ยชัดเจนมากๆเปรี้ยงปเปรี่ยงเปรี่ยงแล้วก็ให้ความรู้ถึงเรื่องของการอะไรนะสีรถอ่ะสีรถสำคัญไหมแพรรี่ไพวันเะบอกว่า ให้ไปดูเรื่องของการขับขี่มากกว่าขับไม่ดียังไงก็เกิอดอุบัติเหตุนะครับต้องมีสติต้องมันไม่เกี่ยวกับสีมันเกี่ยวกับเรื่องวิธีการขับหรือสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์อะไรรู้ไหมสติ๊กเกอร์ผมสติ๊กเกอร์หลอกเจ้ากรรมนายเวรได้นะเช่นบอกว่ารถคันนี้สีดําสีขาวสีชมพูแอรี่บอกว่าคิดว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยจะโง่เหรอจะโง่เหรอจะหลอกตาใครจราจรหรือว่าอะไรตํารวจหรือว่าอะไรก็เห็นอยู่ว่ารถสีขาวจะบอกไปทําไม ว่ารถคันนี้มันสีดําเจ้ากรรในเวนดูโง่ขนาดนั้นเลยเหรอหรืออ,อ,อคำนี้นะหรือว่าหลอกตัวเองเพื่อให้เกิดความสบายใจกันแน่โอ้โหอะไรจะชัดเจนขนาดนั้นนะครับคุณแพรลี่ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ EC Coffee โดยทีมข่าว EC ยุคนคุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของออหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับ ชุดละแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คาว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน y t u t u นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละ อยากได้กาแฟที่เอย้กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่าหน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ําหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกําลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นกาแฟ easy coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ําตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำสม้มน้ำมะพร้าวสมไม่ทุกแบบนะครับเพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขาเราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคนดูแลสุขภาพความทรงจําสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได,ได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทํากิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับแล้วก็ทํากิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทําแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมแล้วขายไส้อัว่ววันนี้ทํากาแฟเพราะว่า จุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับองค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ําค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทําเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัทให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจ ที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะนี่ฮะ easy coffee นะครับชุดละแค่เพียง 300, 3 0 0อะไรบาท1ชุดมี12นะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็อินบ็อกซ์ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับผมในวัยที่กําลังจะอายุใกล้40ปีก็ต้องบารุงกันสักหน่อยเห็ดลิ้นจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พากินสันและบํารุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตะเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพากินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจําให้ดีขึ้นทางเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาทป้องกันการเสรื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจําหัวชิคโครี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตรอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียรและก็เนื้องอก เห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 ินะครับบำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทํางานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจําระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือดหัวใจนะครับทำให้ร่างกายเด่นนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไป รับประกันครับว่าผมทําข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟาให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายผมไม่อยากกินกาแฟาทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟาผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมีโอ้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไปเสิร์ชเนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับ ของแท้แน่นอนนะฮะอย่างที่ผมบอกไะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตามผ่องใสมากขึ้นนะครับน้าหนักผมก็ลงนะแต่ผมทําหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกําลังกายควบคุมอาหารเ,เลือกของที่มีประโยชน์เนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนครคุณผู้ชมสนใจพิมพราว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวนะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรืออินบ็อกซ์นะครับชุดละ390บาทเท่านั้น ขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News e a อีซี่ยุคนมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชมและจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ